สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ ฟังแล้ว เก็ท Hear and Get It พื้นที่ที่เราจะพาคุณฟังแนวคิดดีๆ แบบเข้าใจง่าย ใช้ได้จริง เพราะทุกความเข้าใจดีๆ อาจเปลี่ยนทั้งวัน หรือทั้งชีวิตของคุณได้ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังแล้วเก็ตกันเลย
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อแบบว่าพื้นฐานมากๆเลยนะครับ แต่หลายคนอาจจะมองข้ามไป คือเรื่องการหายใจนี่แหละครับ จากข้อมูลที่เราไปเจอมาเนี่ยดูเหมือนว่าวิธีที่เราหายใจกันทุกวันเนี้ยเอ่อมันอาจจะส่งผลกับสุขภาพเรามากกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ ข้อมูลเขาชี้ว่าปัญหาสุขภาพหลาย ๆ อย่างที่คนสมัยนี้เป็นกันเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหอบหืด ภูมิแพ้ หรือเอ่อการนอนกรน หรือแม้แต่ความวิตกกังวลเนี่ย อาจจะมีส่วนเกี่ยวพันกับวิธีที่เราหายใจกัน ซึ่งมันเปลี่ยนไปจากคนสมัยก่อนเยอะมากเลยค่ะ มันมีแนวคิดเรื่อง disevolution ด้วยนะคะ คือเหมือนการวิวัฒนาการที่มันผิดเพี้ยนไปนิดหน่อย อธิบายว่าวิถีชีวิตเราที่เปลี่ยนไปเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกิน การเคี้ยว มันส่งผลให้โครงสร้างใบหน้าเราเปลี่ยน ทางเดินหายใจก็เลยแคบลงไปด้วยค่ะ
โหฟังดูแบบไม่น่าเชื่อว่าจะเกี่ยวกันได้ขนาดนั้นนะครับ งั้นเรามาลองคุยกันลงรายละเอียดเรื่องนี้กันดีกว่าครับ ว่าข้อมูลชุดนี้มีอะไรสำคัญสำคัญที่เราควรรู้บ้าง เริ่มจากเรื่อง basic basic กันเลย การหายใจทางปากเทียบกับทางจมูกเนี่ย เหมือนจะต่างกันเยอะเลยใช่ไหมครับ มีการทดลองที่สแตนฟอร์ดที่น่าสนใจมาก เขาให้คนลองหายใจทางปากอย่างเดียวเลยนะ แค่ สิบ วันเอง แต่ผลเสียต่อสุขภาพนี่แบบชัดเจนมาก
ใช่ค่ะ ชัดเจนแล้วก็เร็วมากด้วยนะคะ คือมีทั้งเรื่องนอนกรน ความดันเลือดก็สูงขึ้น รู้สึกเพลียๆ เหนื่อยง่าย อันนี้ตรงข้ามกับการหายใจทางจมูกแบบชัดๆ เลย คือจมูกเราเนี่ยไม่ใช่แค่รูไว้ให้อากาศผ่านเฉยๆนะคะ มันเหมือนเป็นเอ่อเครื่องกรองอากาศ ปรับสภาพอากาศชั้นดีเลย แล้วการหายใจทางจมูกเนี่ยมันยังช่วยเพิ่มไนตริกออกไซด์ค่ะ ซึ่งสำคัญมากนะ ช่วยขยายหลอดเลือด เพิ่มได้ตั้ง หก เท่าแน่ทำให้ร่างกายเราเนี่ยดูดซึมออกซิเจนได้ดีขึ้นประมาณเอ่อ สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยถ้าเทียบกับหายใจทางปาก แล้วก็มีเรื่องการเปรียบเทียบกะโหลกคนสมัยก่อนกับสมัยนี้ด้วยค่ะ อันนั้นก็สนับสนุนเลยว่าคนโบราณเขามีโพรงจมูกช่องปากกว้างกว่าเราเยอะ ซึ่งมันก็ดีต่อการหายใจมากกว่าอยู่แล้ว
อ๋อ ครับครับ งั้นแบบนี้อาการที่เราคัดจมูกบ่อยๆ หรือเอ่อคนที่นอนกรนเสียงดัง ๆ เนี่ย ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แล้วสิครับ อาจจะเป็นสัญญาณว่า เอ๊ะ เราหายใจทางปากเยอะไปหรือเปล่า
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ มันมีการทดลองหนึ่งของ Harvard อันนี้เขาทำในลิงนะคะ บังคับให้ลิงหายใจทางปาก ผลออกมาก็คล้ายๆกันเลยคือ โครงสร้างหน้าเปลี่ยน ฟันเริ่มเก๋ ขากรรไกรก็ผิดรูปไป ซึ่งมันก็สะท้อนปัญหาคล้ายๆ กับที่เจอในคนยุคเรานี่แหละค่ะ
ครับผม ทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่เอ่อ อาจจะขัดใจความรู้สึกเราหน่อยๆ คือเรื่องคาร์บอนไดออกไซด์หรือ ซี โอ ทู เนี่ยแหละครับ ปกติเราจะคิดว่า เฮ้ย มันเป็นของเสีย ต้องรีบหายใจเอาออกไปเยอะๆ แต่ข้อมูลนี้บอกว่าจริง ๆ มันสำคัญมาก
ถูกต้องเลยค่ะ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เรียกว่า Bohr effect คือ ซี โอ ทู เนี่ยแหละค่ะ เป็นเหมือนกุญแจสำคัญเลย ที่จะไปบอกให้ฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงเราเนี่ย ยอมปล่อยออกซิเจนออกมาให้เซลล์ให้เนื้อเยื่อต่างๆ ทีนี้พอเราหายใจเร็ว ไปแรงไปหรือที่เรียกว่า over breathing อะนะคะ ซึ่งเจอบ่อยมากเลยสมัยนี้ มันกลายเป็นการขับ ซี โอ ทู ออกไปเยอะเกินจำเป็น ผลก็คือถึงแม้ในเลือดจะมีออกซิเจนลอยอยู่เยอะนะคะ แต่มันกลับไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆ ได้ไม่ดีเท่าที่ควร นี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งของอาการแบบเพลียๆ ล้าๆ สมองไม่ค่อยแล่นที่หลายคนเป็นกันอยู่ก็ได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ แสดงว่ามันต้องมีสมดุลของมัน ไม่ใช่แค่เอาออกซิเจนเข้าเยอะๆ แล้วจะดีเสมอไป แล้วเรื่องจังหวะล่ะครับ ความเร็วในการหายใจ มีข้อมูลบอกว่าหายใจให้ช้าลง แล้วก็น้อยลงด้วยอาจจะดีกว่า
ใช่เลยค่ะ ตรงประเด็นเลย ข้อมูลเขาบอกว่า อัตราการหายใจที่แบบดีที่สุด เหมาะสมที่สุดเนี่ย อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า ครั้งต่อนาทีค่ะ คือใช้เวลาหายใจเข้าประมาณ ห้าจุดห้า วินาที แล้วก็ออกอีก ห้าจุดห้า วิพอๆกัน การหายใจช้าๆ สม่ำเสมอแบบนี้เขาเรียกว่า coherent breathing มันจะช่วยให้ระบบหัวใจ ปอด การไหลเวียนเลือดเนี่ยทำงานประสานกันได้ดีที่สุดเลยค่ะ แล้วมันยังไปช่วยกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติกด้วยนะคะ คือส่วนที่ช่วยให้เราผ่อนคลาย พักผ่อน ฟื้นฟูร่างกาย ลดเครียดได้ดี มีข้อสังเกตด้วยนะคะว่า สัตว์เลี้ยงรูปด้วยนมที่หายใจช้าๆ เนี่ย มักจะมีอายุยืนกว่าด้วยนะ แต่ที่สำคัญนะคะ คือไม่ใช่แค่ช้าอย่างเดียว แต่ต้องน้อยลงด้วย คือลดปริมาณอากาศที่เราหายใจเข้าออกแต่ละครั้ง ไม่ใช่พยายามสูดหายใจลึกๆ ตลอดเวลานะคะ
อืม ฟังดูคุ้นๆนะครับ คล้ายๆ กับจังหวะเวลาเราสวดมนต์หรือทำสมาธิเลย ที่จะเน้นให้มันช้าๆ สม่ำเสมอ
มีความเชื่อมโยงกันอย่างน่าทึ่งเลยค่ะ มีงานวิจัยเขาพบว่า จังหวะการสวดมนต์อย่างบทสวด โอมมณีปัดเมหุมของทิเบต หรืออเวมาริยาในศาสนาคริสต์เนี่ย จังหวะการหายใจมันก็มักจะตกอยู่ในช่วงประมาณ ห้าจุดห้า ถึง หก วินาทีต่อรอบพอดีพอดีเลยค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ และยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่ผมว่าหลายคนคาดไม่ถึงแน่ ๆ คือเรื่องการเคี้ยวครับ อันนี้มันมาเกี่ยวกับการหายใจได้ยังไงครับเนี่ย
คือนอกจากการหายใจเองแล้วเนี่ย โครงสร้างร่างกายเราที่มันรองรับการหายใจเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันค่ะ ซึ่งงานวิจัยของดรเวสเทิร์นเอไพรส์เขาชี้ว่าส่วนหนึ่งเลยมาจากการเคี้ยวของเรานี่แหละค่ะ เขาไปเปรียบเทียบกลุ่มที่กินอาหารแปรรูป อาหารสมัยใหม่ กับคนที่ยังกินอาหารแบบดั้งเดิมที่อาจจะแข็งกว่าเหนียวกว่า ก็พบว่ากลุ่มที่กินอาหารอ่อนๆ แปรรูปเยอะๆเนี่ย มีแนวโน้มที่ขากรรไกรจะเล็กกว่า ช่องปากแคบลง ฟันก็ซ้อนๆ เกๆกัน ซึ่งมันส่งผลโดยตรงกับขนาดทางเดินหายใจเราเลยค่ะ การเคี้ยวอาหารที่มันแข็งกว่าต้องใช้แรงเยอะกว่าในสมัยก่อนเนี่ย มันเหมือนเป็นการกระตุ้นให้กระดูกใบหน้าขากรรไกรเจริญเติบโตได้เต็มที่ แข็งแรงแล้วก็มีพื้นที่พอสำหรับการหายใจที่ดีค่ะ
อืม ครับครับ อย่างนี้นี่เอง งั้น เอ่อ ที่ในข้อมูลเขาแนะนำให้ลองเคี้ยวหมากฝรั่งชนิดแข็งๆ อย่างฟาลิมเนี่ย ก็อาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยจำลองแรงเคี้ยวที่มันหายไป
ก็เป็นไปได้ค่ะ เหมือนเป็นการพยายามสร้างความเครียดเชิงกลจากการเคี้ยวขึ้นมาใหม่ ซึ่งในชีวิตประจำวันเราสมัยเนี้ยอาหารมันนุ่ม มันง่ายไปหมด แรงกระตุ้นตรงนี้มันก็เลยหายไปเยอะค่ะ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับเนี่ยว่าแค่เรื่องหายใจ เรื่องเคี้ยว มันจะโยงใหญ่ไปได้ไกลขนาดนี้ ทั้งโครงสร้างหน้า การนอน คุณภาพชีวิต สุขภาพโดยรวมคือกระทบหมดเลย
ใช่ค่ะ ข้อมูลชุดนี้เหมือนมาเปิดมุมมองใหม่เลยนะคะว่า การกลับไปใส่ใจเรื่องพื้นฐานมาก ๆ อย่างการฝึกหายใจทางจมูกให้เป็นนิสัย หายใจให้ช้าลงหน่อย เบาลงหน่อย รวมถึงการกลับมาใส่ใจเรื่องการเคี้ยวอาหารให้มากขึ้นเนี่ย มันอาจจะเป็นเครื่องมือดูแลสุขภาพที่แบบทรงพลังมาก แล้วก็อยู่ใกล้ตัวเรามากๆ ที่เราอาจจะมองข้ามไป ในยุคที่การแพทย์มุ่งไปที่การรักษาโรคที่ปลายเหตุซะเยอะ การปรับเปลี่ยนเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้แหละค่ะ อาจจะช่วยให้เราสู้กับผลกระทบจาก Dice Evolution หรือวิวัฒนาการที่ผิดเพี้ยนไปที่เราคุยกันตอนต้นได้นะคะ
จริงด้วยครับ เป็นประเด็นที่น่าเก็บกลับไปคิดต่อมากๆเลยนะครับว่า เออ เราจะสามารถทวงคืนสุขภาพที่ดีในระยะยาวของเรากลับมาได้มากน้อยแค่ไหน เพียงแค่กลับมาใส่ใจวิธีที่เราหายใจ แล้วก็วิธีที่เราเคี้ยว เหมือนกับที่บรรพบุรุษของเราเคยทำกันมานะครับเนี่ย
ขอบคุณที่ฟัง ฟังแล้ว get hear and get it ถ้าคุณรู้สึกว่า get อะไรบางอย่างจากตอนนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งและกด subscribe ช่องเราไว้ เพราะเราจะกลับมาพร้อมแนวคิดที่ฟังแล้วเข้าใจง่าย ใช้ได้จริง เจอกันใหม่ตอนหน้า ฟังแล้ว get